Hello Test Hello Test
โลเทส
กลับมาอีกครั้งนะฮะกับแกะกล่องกรุบ ในยุคที่เศรษฐกิจฝืดแต่ความต้องการนั้นลื่นปรื๊ดเสมอนะฮะ ก็วันนี้ก็มาอีกกล่องอีกหนึ่งลายสายฮีโร่ที่น่าสนใจ และที่สำคัญก็คือกล่องนี้เป็นกล่องแรกของโค้ชนั่นเอง นั่นก็คือ S H Figuarts Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ หรือ WW84 นั่นเอง เป็นภาพยนตร์ภาคที่สองต่อจากภาคแรก ซึ่งภาคนี้เธอก็จะมาพร้อมกับคู่ปรับ
Barbara, what did you do?
หลายคนก็อาจจะได้ดูจากตัวอย่างภาพยนตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องบอกก่อนว่าจริงๆคนเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่คลั่งไคล้สายฮีโร่ แต่คือเหตุผลที่ซื้อกล่องนี้มาเพราะว่าชอบ Galgadot ล้วนๆเลยทีเดียวก็คือ เราชื่นชอบนักแสดงหญิงคนนี้อยู่แล้ว เนื่องจากเป็นคนที่หน้าตาเท่มาก ก็ ตอนที่เห็นภาพหลุดของสินค้าเนี่ยก็คือเขาบอกเลยว่าตกใจตรงที่ว่า นี่มันคือ Galgadot ในเวอร์ชั่นที่ขนาดเล็กจิ๋ว ก็คือหน้าตาเหมือนมาก และตอนนี้เธอก็ได้อยู่ในมือคนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกล่องกันเลยแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง หน้ากล่องนะฮะก็จะประกอบไปด้วยสติกเกอร์ลายน้ำของ Tamashii Nation แล้วก็ โลโก้ของ Tamashii Nation กับ Bandai แล้วก็ Dc กับ Warner Brothers Picture แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง ก็จะสื่อให้ว่าเธอสามารถจัดท่าจัดทางได้แบบไหนบ้าง ก็จะมีในส่วนของของแถมก็จะมีเป็นมือแล้วก็ในส่วนของหน้าที่แถมมาให้ แล้วก็ Lasso of Truth นะฮะ ก็คือหรือบ่วงสารภาพนั่นเองก็จะมีแถมมาให้ในนี้ด้วย นี่ก็จะมาในท่าทางเท่ๆแบบนี้นะจ๊ะ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกล่องกรุบกันเลยละกัน ไปเลยจ้า ก็แกะกล่องกรุบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ และตอนนี้นางเอกของเรา Gal Gadot หรือ Wonder Woman หรือ Diana Princess of Amazon ตอนนี้ก็ได้ออกมาจากกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวของ Diana หรือ Wonder Woman ของเรานั่นเอง ก็ส่วนในกล่องเนี่ยเขาก็จะแถมในส่วนของอุปกรณ์ที่จะเสริมท่าทางต่างๆ ก็คือจะประกอบไปด้วยมือ สามคู่ด้วยกันนะฮะ ที่แถมมาเป็นแยกไว้แล้วก็มีตรงที่แถมมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีในส่วนของเป็นมือที่เป็นแบบปกติแบบนี้ ก็ในส่วนของมือคู่แรกนะฮะ ก็จะเป็นมือสลับเปลี่ยนในอิริยาบถท่าทางการวิ่งของเธอ ก็คือจะใช้มือแบบนี้เลย ก็คือเธอก็จะทำมือแบบนี้ก็วิ่งสลับแขนซ้ายขวาซ้ายขวาไปอย่างรวดเร็วนั่นเอง ต่อไป มือคู่ที่สอง ในส่วนของมือคู่นี้ก็จะเป็นมือสลับเปลี่ยนใน part ของการใช้บ่วงนะฮะ หรือว่า Lesson of True นั่นเอง ก็คือเธอก็จะใช้มือเนี้ยในการจับบ่วงของเธอไว้ก็ ซึ่งจะเป็นการกำมือหลวมๆนะฮะ ก็คือเอาไว้สลับสอดใส่เชือกนั่นเอง ในส่วนของมือที่ติดมากับตัว figure นะฮะ ก็จะเป็นกำปั้นตันๆ ก็คือไม่สามารถใส่เอฟเฟกต์อะไรลงไปได้ ก็คือ เอาไว้จัดท่าจัดทาง act ท่าสวยๆ โดยที่ไม่มีเอฟเฟกต์ ซึ่งหน้าตาเดิมของเธอเนี่ยก็จะเป็นการจ้องหน้าแบบตรงๆแบบนี้นะฮะ แสงอาจจะจัดไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าก็คือถ่ายง่ายๆบ้านๆนี่เอง ก็คือแสงมันอาจจะแปลกๆหน่อยก็คือมองบางมุมก็เหมือนว่าเหมือนจะตาเหล่แต่จริงๆไม่ได้ตาเหล่แต่ต้องดูดีๆดูที่แสงนิดนึงอ่าเห็นไหม ตาสวยมาก มีการเฉดมีการโอ้โหมีมิติมากเลยทีเดียว ในส่วนของใบหน้าเนี่ยก็จะเป็นใบหน้าที่เปลี่ยนอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเวอร์ชันสำหรับการชำเลืองมองซ้ายเหล่ตาเท่ๆนิดๆนะฮะก็ทำให้หน้าตาของเธอเนี่ยดูมีเสน่ห์มากขึ้นเลยทีเดียว มาเดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัว figure กันเลยละกัน ในส่วนของ detail เนี่ยโอ้โหรายละเอียดของเธอนี่สวยงามจริงๆเลย ก็ เป็น figure ที่มีน้ำหนักเบาแต่ก็ให้ความรู้สึกว่า หนักแน่นในตัวก็คือเหมือนประมาณว่าเบาแต่ไม่กลวงเบาอย่างมีคุณภาพนั่นเองก็คือวัสดุของเขาเนี่ยดีมากๆเลย ในส่วนของแถมที่ติดมากับตัวอยู่แล้วก็คือจะเป็นในส่วนของบ่วงก็นั่นเองก็คือ ตัวนี้คือสามารถที่จะถอดออกมาได้ก็ถอดปุ๊บ เบาๆนะต้องเบาๆมืออ่า สามารถถอดออกมาได้ แล้วเวลาเราเปลี่ยนเป็นโหมดเนี้ย อ่าก็คือเมื่อเราถอดเจ้าบ่วงนี้ออกไปก็คือ เราก็จะใช้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเหมือนเป็นเป็นสายรัดนั่นแหละสายรัดเล็กๆของเขา ก็คือเอาใส่เข้าไปอย่างนี้ เพื่อจะให้มันไม่ดูเป็นรูกลวงๆ อ่า พอใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เหมือนเป็นสายรัดหนังสำหรับเก็บบ่วงนั่นเอง และทีนี้เราก็มาเปลี่ยนเป็นโหมดนี้เลย สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ ในส่วนของหน้าตานี่คือแบบบอกเลยว่าสวยเลยทีเดียว คือ คือเหมือน Galgadot มาอยู่ในมือเราจริงๆอ่ะ ก็คือสวยดูมีมิติแล้วคือดูเหมือนดูเหมือนเจ้าตัวมากขึ้น ก็ด้านหลังก็จะมีความเป็นผมนะฮะ แต่ผมก็จะมีความแปลกๆก็คือเหมือนเธอไปต่อผมหรือเปล่า เพราะว่า <laughs> ข้างตรงข้างบนก็จะเหมือนเป็นผมบ๊อบนิดนึง แล้วก็เหมือนต่อให้ให้ให้ปลายผมมันยาว แต่คือโดยรวมก็คือดูว่าสวยเหมือนกัน ในส่วนของจุดขยับเนี่ยโอ้โหเยอะมากๆเลยทีเดียวก็ ตั้งแต่นี่เลย รองเท้าส้นตึกส้นตันของเธอก็สามารถขยับพลิกข้อเท้าอย่างนี้ได้ แล้วก็งอเข่าได้ขนาดนี้เลย อ่า ในช่วงแขนก็สามารถหมุนกำปั้น เอ้า หลุดอีกแล้ว <laughs> ก็ขยับแขนได้นะฮะ แล้วก็ หมุนกำปั้นได้แบบนี้ หัวก็สามารถบิดซ้าย บิดขวา ได้ ก้มหน้าดี ก้มหน้าแล้วก็เงยหน้าได้ มา เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนอิริยาบถของเธอให้ดูเฟี้ยว ให้ดู fierce มากขึ้นกว่าเดิม โอเค เดี๋ยวไปเลย ก็จบลงไปแล้วนะฮะสำหรับการแกะกล่องกรุบของเราในวันนี้นะฮะเป็นไงบ้าง S H Figuarts Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ ของเราเป็นไงเพื่อนๆชอบไหม ส่วนตัวโค้ชบอกว่าสวยมากๆ คือเหมือน Galgadot มาอยู่ในมือเราจริงๆเลย ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีโอกาสได้พบตัวจริงของเธอนะฮะ แต่ว่าเรามีโอกาสได้ครอบครองตัวแทนของเธอในขนาดที่เล็กจิ๋วกับ S H Figuarts Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ ภาคล่าสุดของภาพยนตร์เรื่อง Wonder Woman ที่กำลังจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เร็วๆนี้นะฮะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมแล้วก็เข้ามากดไลค์ยังไงก็เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาได้ทำคลิปต่อไปได้มาแกะกล่องกันอีกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือใครมีอะไรอยากจะแนะนำก็เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมยังไงก็ขอทุกท่านมีความสุขกับของเล่นที่ทุกท่านรักนะฮะแล้วก็อย่าลืมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย